สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับ YouTube Channel เขมสิเคสวน by อาจารย์เขมินทิวัฒน์ช่องเพื่อความบันเทิงสำหรับผู้สนใจในภาษาและวัฒนธรรมเขมรในแถบอีสานใต้ ของบ้านใจดีอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษจ้า วันนี้อาจารย์เขมินทิวัฒน์จะมาสอนพวกเราพูดภาษาเขมรคำไทย วันละคำด้วยคำว่า รัก นะรักภาษาเขมรเขาพูดว่าอะไร นะจ๊ะภาษาเขมรเขาพูดได้ว่าสลัน ออกเสียงให้ชัดนะจ๊ะสลันออกเสียงออกประมาณว่าสลันแต่ลงท้ายด้วยจอจานคือสลัน นะจ๊ะ รักภาษาเขมรพูดด้วยคำว่าสลัน นะจ๊ะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามช่อง YouTube Channel เขมสิเคสวน by อาจารย์เขมินทิวัฒน์สำหรับคลิปต่อไปอาจารย์เขมินทิวัฒน์จะมาสอนเราพูดภาษาเขมรคำไทยด้วยคำว่าอะไร อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย